นครชัยแอร์ ผู้ให้บริการรถโดยสารเหนือมาตรฐาน ยืนหยัดด้านความปลอดภัยเป็นหนึ่ง ใส่ใจทั้งตัวคนขับและตัวรถ คนขับรถคือหนึ่งในหัวใจสำคัญที่จะสร้างความเชื่อมั่นด้านความปลอดภัยทุกการเดินทาง เริ่มตั้งแต่การคัดคน ผ่านการทดสอบการขับรถอย่างเข้มข้น สุขภาพที่พร้อมก่อนเริ่มออกให้บริการ ฝึกขับรถมืออาชีพกับผู้เชี่ยวชาญการขับขี่ที่ปลอดภัยทั้ง 12 เมตร และพัฒนาขั้นมาตรฐาน 15 เมตร ผ่านการอบรมทุกหลักสูตรความปลอดภัยจากวิทยากรหน่วยงานความปลอดภัย การนอนหลับพักผ่อนต้องเพียงพอ นครชัยแอร์จัดห้องพัก ให้พนักงานขับรถทุกท่าน นอนพักผ่อนก่อนออกให้บริการเที่ยวต่อไป พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน เพื่อให้ทุกคนได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ ก่อนขึ้นขับรถมีการตรวจเช็คความพร้อมคนขับทุกขั้นตอน จนมั่นใจว่าพร้อมเป็นผู้ส่งมอบความปลอดภัยให้ผู้โดยสารตามเป้าหมายนครชัยแอร์ ตัวรถอีกหนึ่งหัวใจของความปลอดภัย นครชัยแอร์มีทีมช่างมืออาชีพ พร้อมศูนย์บำรุงดูแลรักษารถครบวงจร คอยตรวจเช็คสภาพความพร้อมรถ นอกเหนือจากการตรวจผ่านมาตรฐานความปลอดภัยจากกรมการขนส่งทางบก มีระบบการแจ้งความบกพร่องส่งตรงถึงทีมช่าง 24 ชั่วโมง มีทีม car care ทำความสะอาดรถหลังให้บริการทุกเที่ยว ด้วยมาตรฐานน้ำยาทำความสะอาดที่ผ่านการรับรองจากสาธารณสุข นอกจากการเตรียมคนและรถที่พร้อมให้บริการผู้โดยสารด้วยมาตรฐานความปลอดภัยสูงสุดแล้ว นครชัยแอร์ยังมีศูนย์ควบคุมการเดินรถติดตามความปลอดภัยให้ท่านผู้โดยสารทุกเที่ยวตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อร่วมเป็นเพื่อนเดินทาง รายงานสภาพถนน การจราจร ควบคุมติดตามพฤติกรรมคนขับ และความผิดปกติที่สามารถแจ้งเตือนได้ตลอด 24 ชั่วโมง บนรถนครชัยแอร์ 1 คัน ท่านได้รับความปลอดภัย ความสะอาด บริการที่เหนือชั้น และเพื่อนร่วมเดินทาง ที่คอยอารักขาท่านผู้โดยสารจนถึงปลายทาง นครชัยแอร์ แค่คุณทุกย่างก้าว